คลิปนี้ค่ะก็จะมาชวนฉลองนะคะให้กับโรเซ่แบล็คพิ้งค์ค่ะ เนื่องในโอกาสนะคะที่ยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเธอค่ะ ตอนนี้นะคะก็มียอดผู้ติดตามค่ะทะลุ ยี่สิบห้า ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะทำคลิปข่าวนะคะ ฉลองให้กับเธอไปนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนกับอีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเธอนะคะ ก็แตะทะลุ ยี่สิบห้า ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ปรบมือรัวๆนะคะ ให้กับความปังของเธอเลยนะคะเนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะ ตอนนี้ค่ะเธอก็มียอดผู้ติดตามนะคะ สูงสุดนะคะ นับเป็นอันดับที่ สาม ค่ะ ในไอดอล K-pop เกาหลีนะคะ โดยตอนนี้ค่ะ สาวๆ blackpink นะคะ ทั้ง สี่ คนค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะ มียอดผู้ติดตามใน Instagram ค่ะ สูงที่สุดเลยนะคะ ในเกาหลีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ น้องลิซ่า blackpink ค่ะ มียอดผู้ติดตามค่ะ สามสิบสี่จุดสี่ ล้าน follower นะคะ ในขณะที่รองลงมาก็คือเจนนี่นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้าน follower ค่ะ แล้วก็นะคะโรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้าน follower นะคะ ก็เป็นอันดับที่ สาม นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็เป็นของพี่ซูนะคะ ยี่สิบสาม ล้านหกแสน follower ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ สาวๆ blackpink เนี่ยมียอดผู้ติดตามนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็โดยเฉลี่ยนะ จะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านนะคะ ต่อ หนึ่ง เดือนนะคะ ก็เรียกว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ทั้ง สี่ สาวค่ะอ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตนะคะ ข่าวสารล่าสุดค่ะ ตอนนี้นะคะ มาร่วมฉลองนะคะ แสดงความยินดีให้กับโรเซ่แบล็คพิงค์กันได้เลยค่ะก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า